โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเรากาตามนัดเลยนะครับผมผมจะมาสุ่มนะ ในเกม One Punch Man นะครับนี่ครับผม ต้องบอกว่าเป็นสร้อยกำไลนะครับของเจ้าอาชูราคาบุโตะนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับว่าหมัดมันจะหนักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ โอเคโอ้มาเพื่อนๆมาวันนี้นะฮะก็เตรียมไว้เจ็ดสิบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอาชูราคาบุโตะเราปั้นมาอยู่ที่ประมาณประมาณแปดสิบสองล้านนะถ้าอัปเกรดเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วนตัวสร้อยทองข้อมือเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความแรงเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แต่การโจมตีเพิ่ม แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวไปนึงนะ หนึ่งพันสองร้อย กับ แปดร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งของเก่าเนี่ยมันเป็น เก้าร้อย กับ หกร้อย นะครับก็เพิ่มมาเป็นข้อหนึ่งเลยนะสำหรับเจ้าอาชูราคาบุโตะตรงนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่าแล้วก็ไปเปิดตัวของเอ่อไอ้สร้อยกันดีกว่านะครับมาดูว่า damage มันจะขึ้นมาแบบแรงเท่าไหร่นะท่านผู้ชมมา จังหวะนี้ครับผมเปิดไปขอแบบเศษเยอะๆนะครับขอเศษไปเยอะๆโอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนเดิมกักเหมือนเดิมกัก ปึ๊บมา โอ้โห เศษลงเศษเหลืองเนี่ยมึงให้ออกไปเยอะๆหน่อย นะครับท่านผู้ชมมาตรงนี้โอ้โหมึงจะเอาเศษเก่ามาทำเพื่ออะไร <laughs> เอาเศษเก่ามาทำไม ไม่ได้ใช้โอเค มาสุ่มเรียบร้อยนะครับ ในส่วนตัวอาวุธเฉพาะนะมันก็จะเพิ่มความโหดค่อนข้างที่จะเยอะนะในส่วนอาชูราคาบุโตะ มา บื้มมาโอเคจังหวะนี้เรียบร้อยหมัดพายุความเร็วสูงนะครับหมัดพายุความเร็วสูงนะครับอัปเกรดมาก็พลังมาเป็นแปดสิบสามล้านนะท่านผู้ชมตรงนี้ไปแปดสิบสามล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์เราก็ใส่เหมือนเดิมแหละไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวของแผ่นทักษะนะครับแล้วก็ย้ายมาเป็นอ่ามีแผ่นไล่โจมตีนะครับแล้วก็มีแผ่นกำแพงแข็งนะครับสองอันเวลแปดหมดเลยนะท่านผู้ชมใส่เวลแปดหมดเลยแบบเบิ่มๆนะครับโอเคผมมาเดี๋ยวเราจะไป test กันเลยดีกว่าว่าอาชูราคาบุโตะเนี่ยมันจะโหดแล้วก็เดือดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอ test ใน อ่าตัวของทวยเทพเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่าผมเพิ่งอัดวันอาทิตย์นะครับ อัดวันอาทิตย์ผมยังไม่ได้เปิดนะฮะมาตรงนี้ก็เฮ้ยมีคนโหวต ไอ้นี่โคตรเยอะเลยนะครับทุกคน โหวตแบบเอาฮานะโอ้โห พลังสองร้อยหกสิบสี่ล้านนะครับโหวตเอาฮานะโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราก็ อ่า มาลุยกันเลยดีกว่าครับเราไปลุยในโหมดธรรมดากันดีกว่านะทุกคนนะทวยเทพเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ test นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test ใน arena กันก่อนนะครับน่าจะ test กับไอ้ลูปินนะไปลูปินเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะ เอาอาชูระคาบุโตะครับไว้ด้านหน้านะครับซึ่งตัวของกลยุทธ์เนี่ยนะครับเราใส่เป็นกลยุทธ์ไล่โจมตีกันอยู่นะทุกคนนะครับใส่เป็นไล่โจมตีเพื่อให้อาชูระคาบุโตะต่อยได้หลายรอบนะครับแล้วเราก็ใส่คิงมานะครับหลายๆคนคลิปที่แล้วถามว่าเฮ้ยพี่ดูทำไมอาชูระคาบุโตะมันตีได้หลายรอบจังวะอะไรเงี้ยนะครับมันเกิดจากคิงนะถ้าผมมีคิงเนี่ยนะครับมันก็จะไล่โจมตีได้สองรอบนะเพราะคิงผม part สองนะครับแต่ว่าถ้าอีกฝั่งนึงเนี่ยมันฟูบุกิมันตายนะถ้าเกิดว่าเราก็จะตีฟรีนะทุกคนโอเคครับมาตรงนี้เดี๋ยวมา test กันดีกว่าว่า damage เนี่ยจากจากที่อัปเกรดมาเนี่ยนะครับมันจะเดือดขนาดไหนนะครับแล้วก็ damage เท่าไหร่บ้างนะครับตรงนี้ มาครับดอกนี้ มา เร่งไปจังหวะนี้บึ๊บไปโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับดอกนี้แล้วก็โลนสวนกลับขึ้นมาบ้างครับตรงนี้ เย็บมาตรงนี้โอ้โหยี่สิบห้าล้านนะทุกคนแล้วก็ไล่ต่อยมาจังหวะนี้อืมต่อยคืนกันไปบ้างปังมาตรงนี้สองร้อยยี่สิบสองล้านครับสองร้อยยี่สิบสองล้านนะฮะเมื่อกี้ ดอกเมื่อกี้นี่หมัดเนี้ยสองร้อยยี่สิบสองล้านโล่ขึ้นเลยทุกคนแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีโอ้โหหมัดนี้สามร้อยล้านแล้วปึ๊บมาโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบล้านครับ โอ้โหโล่ขึ้นกันกระจุยครับแล้วมาดู damage ครับตรงนี้คิงครับ buff คิง engine ครับ buff คิง engine มาแล้วครับดูมาดู damage หลังจากที่มีกระหน่ำสีแดงของคิงกันนะครับ ว่า damage เท่าไหร่นะครับผมจังหวะนี้ มาครับดอกนี้อาชูราโมโดโอ้โหต่อยไปใส่ปังมันโอ้โหโลมันยังติดอยู่ทุกคนเนี่ยเมื่อกี้โลติดอยู่นะต่อยไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับ ติดโลอยู่แต่โลขึ้นเหมือนกันครับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต่อยหมัดหนึ่งครับไล่มาจังหวะนี้สี่ร้อยแปดสิบล้านแล้วตบมันโอ้โห เจ็ดร้อยสี่สิบล้านครับผมจังหวะนี้ครับเจ็ดร้อยสี่สิบล้าน damage นะครับผมดอกนี้ แบบเน้นๆครับโอเคเอามาตรงนี้ฮะเดี๋ยวเรามา test กันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมันติด stun กันเลยรัวแล้วก็ไล่ต่อยรอบหนึ่งครับไล่ต่อยมาปั๊บมันโอ้โหดอกนี้ครับโอ้โหเน้นๆครับ โอ้ดอกนี้เอาแล้วครับท่านผู้ชมมาจังหวะนี้ไล่ต่อยขึ้นกลับมาปึ้มมาโอ้โหคิงกูแตกไปเลย <laughs> คิงแตกไปแล้วครับท่านผู้ชมแล้วมานี้ราชาซีฟู้ดต่อยมาโอ้โหโลนี่หนึ่งพันล้านครับท่านผู้ชมแล้วก็ไล่ต่อยมาจากทางฝั่งอาจูราโมโดอาจูรากับตบปึ้มมาโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยล้านครับ หมัดนี่ครับหนึ่งพันสามร้อยล้าน damage นะครับผมตอนนี้สลบเหมือดเลยน้องหญิงบอกเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งสลบเหมือดไปแล้วนะครับจังหวะนี้ครับหัวชูราคาบุโตนะหนึ่งพันสามร้อยล้านนะครับ maximum damage ในในคลิปนี้นะฮะที่ทำได้ตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูตอนที่โล่แบบโล่จางกันแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะต่อย ต่อยซ้ำตอนโล่จางครับมาดูว่า damage มันจะเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ต่อยเป็นหนึ่งพันสามร้อยล้านนะโหค่อนข้างจะแรงนะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยต่อยมาเก้าร้อยล้านนะแล้วตอนนี้ต่อยมาอ่าเป็น พันสามร้อย นะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับเคจังหวะนี้ phase ที่หนึ่งจะหมดแล้วนะครับแต่คิงผมไม่มีแล้วนะตอนนี้คิงผมแตกไปแล้วนะครับบังเอิญอีกฝั่งหนึ่งแม่งกัดกร่อนแล้วก็โดนอาชูระก็ต่อยต่อยทีเดียวก็โอ้โหแต่ก็โดนเก็บไปนะครับตรงนี้มา phase ที่หนึ่งครับแล้วก็โอ้โหต่อยคืนกลับไปบ้างมึงต่อยกลับมาก็ต่อยคืนไปมาตรงนี้โอ้โหห้าร้อยล้านครับโอเคตอนนี้โล่จางแล้วนะครับเด็กดอกกับตัวของอาชูระคาบุโตะเนี่ยโล่จางแล้วเดี๋ยวไปดูมาตอนไล่ ulti นะตอนอาชูระคาบุโตะแบบอ่าตายไปเนี่ยนะครับมันจะมีการไล่ ulti นะครับเพราะ ulti แบบมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะไล่โจมตีและ ulti นะครับมาดูว่า damage มันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะรับ damage ผมได้ไม่เยอะแล้วเพราะว่านี้เหมือนใกล้จะตายหมดแล้วนะแล้วก็ไล่ต่อยมาหนึ่งทีมึงรีบๆต่อยอาชูระคาบุโตะกูตายดิเพื่อนนะครับรีบๆต่อยอาชูระคาบุโตะกูตายได้แล้วแล้วก็มาตรงนี้อ้อมมาโอ้โหอาชูระคาบุโตะอีกฝั่งหนึ่งมันต่อยคืนมาเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับแล้วตรงนี้ปึ๊บปั๊บรับโชคมา สามขวานจำหน้ามาจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็ไล่ต่อยมาจังหวะนี้อาชูระคาบุโตะต่อยปั๊บมา โอเคครับผมดอกนี้ฮะแล้วก็อุ้ยมาถึงเธอแล้วทุกคนไล่ต่อยมาปั๊บมันโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบสี่ล้านครับตรงนี้สี่ร้อยแปดสิบสี่ล้าน damage นะครับตรงจังหวะนี้แล้วก็ต่อยมาหนึ่งที นะจังหวะนี้ครับ แล้วก็ไล่ต่อยมาจากฝั่งอาชูระคาบุโตะอีกฝั่งหนึ่งต่อยมาไอ้ลูปินมันต่อยขึ้นมาโอ้โหแม่งมึงต่อยเอาให้มันโดนอาชูระคาบุโตะกันหน่อยดิเพื่อน นะมันต่อยแต่ตัวข้างบนนะ นะแบบสุ่มๆต่อยให้มันโดนอาชูระคาบุโตะพี่หน่อยน้องชายนะจะได้แบบโชว์หน่อยอะไรแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเหลือแค่ไอ้ขี้เกียมอัศวินจักรกลนะ ติด stun คู่เลยนะท่านผู้ชมดอกนี้ขี้เกียจอัศวินจักรกลแล้วก็ไล่ต่อยจากฝั่งของราชซีฟู้ดเอามาโอ้โหเจ็ดร้อยล้านครับราชซีฟู้ดเราก็ยังต่อยแรงอยู่ทุกคนแล้วก็ต่อยสักหนึ่งหมัดปื้มไปโอ้โห ซ้ำไปหนึ่งทีครับ เออเนี่ยมาต่อยชูระคาบุโตะหน่อยปื้มมาโอ้ยดอกนี่ครับแล้วก็มาแล้วครับชูระคาบุโตะต่อยหมัดนี้หนึ่ง target ต่อยมาปั๊มสี่ร้อยห้าสิบล้านครับ สี่ร้อยห้าสิบล้าน damage โอ้ยเอ้ยมึงเกิดมามึงไล่ฟันชูระคาบุโตะดิวะอยากเห็นแบบโดนฟันหน้าโดนฟันหน้า เดี๋ยวผมจังหวะนี้ ชี้บาบอมไปชี้บาบอมจังหวะนี้หนึ่งทีโอ้โหเกือบแตกเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วตรงนี้ถึงเวลาของอัศวินจักรกลทางฝั่งไอ้ลูปินโอ้โหลูปินแม่ง เขาเรียกว่าลูกไฟหมดนะลูปินลูกไฟหมดทุกคนแล้วก็ไล่ต่อยมาไล่ฟันมาจังหวะนี้โอ้ยฟ้าเออโล่ขึ้นแล้วทุกคนมาตรงนี้นะมันฟันอาชูระคาบุโตะเราโล่ขึ้นแล้วนะไอ้ลูปินไอ้ลูปินมันฟันอาชูระคาบุโตะโล่ขึ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ไล่โจมตีตอนตายเกิดเนี่ยนะได้ไม่เท่าไหร่นะครับโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาแล้วแม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋าหมัดนี้ปังมันโอ้โหสามร้อยสี่สิบล้านครับโอ้โหดอกนี้แล้วก็เกิดมาฟันใส่ซอมบี้แมนครับเฮ้ยซอมบี้แมนมึงรีบๆตายไปดิ <laughs> ซอมบี้แมนมึงรีบๆตายไปดิเพื่อนมึงรีบตายไปเลยนะรีบตายไปเลยนะไม่ได้อยากให้ยืนอยู่นะแต่ไม่ต้องรับ damage นะมาจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วอาชูระคาบุโตะเราจะตายแล้วครับทุกคนพอเราจะตายเนี่ยเราจะเริ่มไล่โจมตีนะแล้วก็หมัดนี้มาตรงนี้ปั๊บมันโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบล้านครับดอกนี้นะแล้วเปิดมาฟันฟันโดนถูกตัวซะด้วยโอ้โห มาแล้วมาฟันโดนถูกตัวซะแล้วเจ็ดร้อยล้านเก้าร้อยล้านปื้มมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน หนึ่ง target ทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านครับ การไล่โจมตีของอาชูราคาบุโตะครับอาชูราหมดโด้ฮะโอ้ยลูกไฟหมดนะทุกคนไอ้ลูกปินมันลูกไฟหมดแล้วนะโอ้โหดอกนี้แล้วก็มาแล้วไล่โจมตีไล่โจมตีมาเกิดมาไล่โจมตีต่อยมาโอ้โหนี่ขนาดการไล่โจมตีกลยุทธ์นะครับหนึ่งร้อยกว่าล้านนะ โคตรจะแรงนะครับไล่โจมตีกลยุทธ์หนึ่งร้อยกว่าล้านแล้วต่อยมาหนึ่งทีโอเคอาชูราคาบุโตะเราตายเหมือนกันนะอาชูราคาบุโตะเราตายเหมือนกันนะครับแบบนี้นะได้เห็น show off แน่นอนมาแล้วจังหวะนี้ติด stun ไอเขาเรียกว่าอะไรอะไอ ราชาซีฟูรับจบปะเนี่ยแล้วก็ไล่เกิดมาไล่กลยุทธ์อีกหนึ่งทีปึ้งมาหนึ่งร้อยสี่สิบล้านครับโอ้โหนี่พลังการไล่ฟันกลยุทธ์ไล่ต่อยกลยุทธ์นี่ค่อนข้างจะแรงนะเกียร์เราชนะคาบุโตะอีกฝั่งหนึ่งครับมาตรงนี้ไอ ซีฟู้ดต่อยมาตรงนี้โอ้โหหายคู่เลย นะครับแล้วก็ปาดมาจังหวะชูราคาบุโตะโดนปาดปั๊บมาโอ้โหห้าร้อยล้านครับตายไปได้หนึ่งทีมาครับถึงเวลาแล้วเกิดมาแล้วก็ต่อยต่อต่อยต่อไล่โจมตีกลยุทธ์ปื้มมาหนึ่งร้อยสิบล้านครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วก็ลนฟันกลับมาหนึ่งทีโอ้โหตายเลยครับทุกผู้ชมมึงมึงแบบฟันทีตายฟันทีตายเลยทุกคนมันคือมันไม่ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าหยุดสตาร์ฟเลยนะมึงฟันทีตายอือหือสองร้อยล้านหมัดนี้ครับไล่กลยุทธ์มาสองร้อยล้านท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วก็ต่อยมาหนึ่งทีโอ้โหก็แตกเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับแล้วเกิดมาในเฟสที่สี่นะท่านผู้ชมตรงนี้อัศวินจักรกลแตกไปแล้วนะครับถึงเวลาหมัดนี้ดูว่า damage เท่าไหร่นะครับดอกนี้ มาชูราคาบุโตะแล้วก็มาแล้วแม่จ๋า ปื้มมาโอ้โหไล่กลยุทธ์สองร้อยล้านครับ โอ้โหเป็นตัวละครที่ ใส่ไล่กลยุทธ์เนี่ยไอตัวกลยุทธ์เลือดเย็นเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะสำหรับเจ้าอาชูราคาบุโตะนะครับแล้วก็ไล่กลยุทธ์ต่อยมาหนึ่งทีสี่ damage โอ้โห เก็บมาแล้วหมัดนี้หมัดนี้หนึ่ง target บ้ามันหนึ่งห้าร้อยล้านครับโอ้โห ถ้าสองตัวเนี่ยก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านนะ นะครับ damage สองตัวนี้จะประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านนะเมื่อกี้แบบไล่กลยุทธ์มาห้าร้อยล้านนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับไอราชาซีฟู้ดครับไล่ต่อยมาใส่อาชูราคาบุโตะเอ้ยต่อยมันตายมันจะไล่ไล่โจมตีกูโอเคไล่โจมตีไหมเออไล่โจมตีมาเกิดมาไล่โจมตีโอ้ยตรงนี้โล่ไม่เหลือแล้วทุกคนโล่ไม่เหลือแล้วทุกคนจังหวะนี้อาชูราคาบุโตะนะอาชูราคาบุโตะโอ้อาชูราคาบุโตะโอ้โหเขาก็น่าจะใกล้แบบชีวิตหลังๆแล้วนะครับก็เลยแบบไม่มีการไล่ต่อยโจมตีนะฮะ โอเคครับจังหวะนี้ฮะเป็นตัวละครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะใส่ไล่โจมตีกลยุทธ์ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยมึงต่อยทีโอ้โหแปดสิบล้านน่ะ ไล่กลยุทธ์แตกตายห่าเลยนะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับก็ทำ damage ไปประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านนะครับก็ตัวของราชาซีฟู้ดเนี่ยก็ทำ damage ไปประมาณ สามพัน ล้านนะฮะก็เป็นตัวละครที่แรงมากๆนะสำหรับเจ้าอาชูราคาบุโตะนะครับใส่กันได้กลยุทธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวครับอาวุธเฉพาะอาชูราคาบุโตะแบบอัปเกรดครับสำหรับใครที่ชอบลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ